สนับสนุนโดย iHerb Sugar Free ชุ่มคอ ไอเมื่อไหร่อย่าลืม iHerb
หนูก็งงว่าทีแรกคอลเซ็นเตอร์เขาบอกว่าให้หนูกดศูนย์เขาบอกว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์หนูมันจะโดนระงับนะพี่แล้วเขาบอกว่า AIS AIS ยังไงพี่หนูใช้ True Move อะพี่ ชื่อนางสาวเนียงรอ แต่ไม่ที่โทรมานี่หนูไม่เข้าใจว่าเขาบอกว่าสัญญาณนูนมันจะตัดนะพี่
ค่ะทางเราต้องทำการตรวจสอบสักครู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณลูกค้าคุณสายรอสักครู่นะคะ
ค่ะพี่ มันบอกว่า AIS แม่งกูใส่ True Move
ทูมูฟ
สวัสดีค่ะพี่
ณตรงนี้ผมธีรพงษ์เสกสรรรับสายนะครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าพนักงานของศูนย์ AIS นะครับคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาต้องการใช้บริการท่านใดครับ
ไอ หนูก็งงว่าทีแรกคอลเซ็นเตอร์เขาบอกว่าให้หนูกดศูนย์เขาบอกว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์หนูมันจะโดนระงับนะพี่แล้วเขาบอกว่า AIS AIS ยังไงพี่หนูใช้ True Move อะพี่
อะไรนะครับ
หนูไม่ได้ใช้AIS นะพี่แต่ว่าหนูใช้ True Move อะพี่
หนูไม่ได้ใช้ AIS หนูใช้ True Move แต่ว่ามีศูนย์ AIS ทำการแจ้งกับหนูว่า
ค่ะ
จะระงับเบอร์ถูกต้องไหม
ไอ้เบอร์ไหนพี่จ๊ะเบอร์นี้ใช่ไหม
ณตรงนี้นะครับเดี๋ยวรบกวน คุณลูกค้าแจ้งเป็นชื่อนามสกุลเพื่อทำการตรวจสอบครับ
หนูชื่อนางสาวเนียงระออพี่
นางสาวเนียงระอ
ค่ะ
นามสกุลครับ
นางสาวเนียงระออนามสกุลสวัยค่ะ
เนียงระอสวัยนะครับ
ค่ะ
ครับณตรงนี้เดี๋ยวรบกวนคุณเนียงระอสวัยนะครับสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางเราทำการตรวจสอบให้นะครับ
ค่ะ จะว่ายังไงต่อ กูบ่ได้ใส่เอเนาะกูใส่ทูมูฟเนาะ
เนียงระออเขาก็เล่นรอเรือเนาะ
เหรอครับคุณเนียงระอครับ
แล้ว
ค่ะพี่
นามสกุลอะไรนะครับ
สไลพี่
สวัยนะครับ
ใช่ค่ะพี่
ณตรงนี้นะครับทางเราได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับยังมีเบอร์โทรศัพท์อีกหนึ่งเบอร์นะครับที่อยู่ภายใต้ชื่อของคุณเนียงระอนะครับสวัย
ค่ะ
นะครับ คุณเนียงระอได้ทำการเปิดเบอร์โทรศัพท์ให้กับคนอื่นนะครับ
ไม่เคยเปิดเบอร์โทรเลยพี่เพราะที่หนูมานี่หนูก็ใช้แต่เบอร์นี้ละพี่ เปิดมาแล้วทางทูมูฟนี่เขาก็ให้หนูใช้ฟรีนะ
เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรมูฟใช่ไหมครับ
ค่ะหนูไม่เคยเปิดใช้ของ AIS เลยตบค่ะ
ใช้ ครับ แต่ในข้อมูลและในระบบนะครับได้ทำการแจ้งว่าเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ คุณเนียงระออนะครับได้ทำการ เปิด ซิมอีกหนึ่งซิมนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ภายใต้ชื่อของคุณเนียงระออนะครับศูนย์ไปเปิดที่ศูนย์การค้าฮาวเบอร์มอนะครับแหลมฉบัง
ไอ้ หนูไปเปิดตรงศูนย์ไหนนะพี่
ที่อำเภอชน
ไอ้ศูนย์ที่ว่าตรง
ที่แหลมฉบังครับ ไม่ใช่อันนี้ศูนย์ AIS ครับ
ค่ะที่ว่าศูนย์ AIS ที่ว่าพี่ว่าหนูไปเปิดตรงไหนนะพี่
ที่ห้างฮาวเบอร์มอฮาวเบอร์มอครับแหลมฉบัง
ข่าวระมอที่ไหนหนูไม่เคยไปเลยพี่ตอนนี้นั่นคือหนูอยู่บุรีรัมย์นะพี่ เดี๋ยวหนูจะไปเปิดตรงไอ้
อ๋ออยู่
ชลบุรีได้ยังไงพี่จ๋า อยู่บุรีรัมย์นี่ทำนาอยู่ตรงนี้เลี้ยงควายอยู่บ้านนอกจะไปหนูเปิดตรงชลบุรีได้ยังไงพี่
ครับและตรงนี้นะครับคุณเนียงระออยืนยันว่าคุณเนียงระออไม่ได้เป็นผู้เปิดซิมนี้ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่เป็นคอลเซ็นเตอร์มาโกหกหนูหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ผมอยู่ศูนย์ AIS ครับ สำนักงานใหญ่ผมนะครับตั้งอยู่ที่แจ้งที่ Advanced Info Service ครับ
Advanced Info Service อันนี้หนูไม่รู้แต่ว่าตอนนี้หนูอยู่บุรีรัมย์พี่ตรงอำเภอสตึกนะพี่รู้จักอำเภอสตึกไหม
อยู่สตึก
บุรีรัมย์อ่ะ
รู้จักครับ
ค่ะ
ครับผมเคยไปอยู่อยู่ครับ
ค่ะ เพราะว่าตาเจพี่บอกว่าให้หนูไปเปิดตรง
ครับ
AIS นี่คงไม่ใช่ระเบิดโทรนี่หนูไม่เคยใช้ AIS ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมีลูกมีผัวมาไม่เคยใช้ AIS เลยพี่
ครับในกรณีนี้
ไม่กรณี
คุณลูกค้ายืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้เปิดเองนะครับทางเราขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้นะครับคุณเนียงระออครับ
ค่ะ
เคยทำบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาบัตรประชาชนหายบ้างไหมครับ
ประชาชนนี่ ทำมาแล้วพี่มีลูกผัวยันมีผัวยันขนาดนี้ไม่ทำประชาชนได้ยังไง หนูก็เป็นคนไทยแต่ว่าหนูตรงอยู่ตรงชลบุรีไอ้บุรีรัมย์นะพี่
อะไรนะครับ
ไอ้พี่จะมาโทษ
ครับตรงนี้นะครับคุณเนียงฮะ
อะไรนะพี่
ครับตรงนี้นะครับหากคุณเนียงระออนะครับไม่ได้เป็นผู้เปิดซิมนี้นะครับทางเราแนะนำให้คุณเนียงระออนะครับ
ค่ะ
เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณเนียงระออไม่ได้
จะไปแจ้งความไม่ให้พี่
เป็นของพัสดุชิ้นนี้ครับ
วันๆก็ไม่เคยได้ไปไหนเลยนี่หนูก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่บ้านจะไปที่ไหนได้นะพี่หนูน่ะ
ครับแล้วตรงนี้เดี๋ยวคุณเนียงเราออกไปหากระดาษกับปากกามา เพื่อทำการจดข้อมูลที่เป็นหลักฐานในการแจ้งความเดี๋ยวผมจะแจ้งข้อมูลตรงนี้ให้คุณเนียงรอได้ทราบนะครับ
หนูคงไม่จนนะพี่มีเวลาพี่ตอนนี้หนูกำลังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านหนูนะพี่ไม่เคยเปิด AIS นะพี่จ๋าพี่เนี่ยนะจะโทรผิดคนเลยนะ
โอเคครับเดี๋ยวคุณเนียงรอถือสายรอสักครู่ครับคุยกับผู้จัดการผมครับ
ไม่มีเวลาคุยนะพี่เดี๋ยวหนูไปเลี้ยงควายเลี้ยงวัวหนูก่อนเนี่ยพี่จะไม่หนูรอได้ไงเนี่ยเสียการเสียงานหนูเลยตอนเนี้ย
โอ้ยเหรอ ไม่เขาก็เล่นรอเรือตามเนาะ